สวัสดีค่ะอยู่กับเกมไฮโลไทยค่ายคิงไมดัสเหมือนเดิมทุกคนค่ะวันนี้นะคะพกทุนมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะอ่ะเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะรอเขาเปิดรอบนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหหนึ่งสามสี่
หนึ่ง สาม สี่
สกอร์หนึ่งสองสามสี่นะนี่มันจะมาดีจัดเลยอะไป bet สามสิบแล้วกันไปค่ะหมายแรกของเราหนึ่งสองสามสี่ค่ะทุกคนค่ะมาแน่นอนรอบนี้หนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสองต่ำสี่ต่ำสิบเอ็ดไฮโลไปโลด double ไปค่ะ มาติดไว้สี่ร้อยหกสิบยังไม่ออนะคะโอ้ตัวคูณสิบฉ่ำเวอร์หนึ่งสามตามมา สี่สี่สองสองสี่สี่
สอง สี่
เอาบวกอยู่นะเนี่ยว่าไปว่าไปบวกสองร้อยสี่สิบ
สี่
โอ้ดูสกอร์ดิ ซ้ำดิครับรออะไรเราจังหวะนี้หนึ่งสองสามสี่ค่ะสำหรับใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะเกมไฮโลไทยอยู่ค่าย King My d a ทุกคนสามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดสอบถามน้องแอดมินเข้ามาได้เลยนะจ๊ะทุนได้น้อยร้อยสองร้อยก็เล่นได้ค่ะ มาโอ้โหหนึ่งสองคูณสิบว่ะสองมาไหมลูกหนึ่งหนึ่งสี่วายอุ้ยหนึ่งสี่คูณสิบอยู่เด้
หนึ่ง หนึ่ง สี่
อกำไรนะกำไรนะเออบวกมาห้าร้อยสี่สิบ โอ้โหสี่ฉ่ำจังเลยวะ อะไรดีอ่ะสองสามสี่แล้วกันสองสามสี่ห้าค่ะ สองสามสี่ห้านะคะห้าสองสี่ห้าหกมีวางห้าสามห้าสองหนึ่งสองสามแล้วก็ติดสิบเอ็ดไฮโลอ้าว double ไปหนึ่งร้อยเลยค่ะรอบนี้เอ้าตัวคูณไปไหนเบิร์ด สี่มาลูกอืมหนึ่งสี่ห้าเป็นไงเรา
หนึ่ง
โอ้โห
สี่ห้า
เหมือนจะโดนนะ อุ้ยบวกอยู่สองร้อยหกสิบ ไฮโลแนะนำแบบให้เล่นแบบศาสตร์ทุกคนยังไงบวกแน่นอนบวกแน่นอนค่ะถ้าเล่นแบบศาสตร์ ไปค่ะ ที่เดิมนะคะ ไฮโลถ้าเล่นแบบศาสตร์อะยังไงก็บวกแล้วยิ่งถ้ามีตัวคูณหล่นลงมานะโอ้โหบอกเลยได้ถอนแน่นอนค่ะ เชื่อหัวอีเลค่ะ <laughs> สี่อะไรสองไหมเอาสามสี่ห้าว้า
สาม
วดอกนี้รู้เรื่องคูณสิบไปด้วยโบะโอ้โหพันหกขึ้นมาสี่พันหนึ่ง
สี่ห้า
โอ้โหแกสุดโคตรสุดเลยวันนี้ ไปค่ะสามสี่ห้าหกทุกคนรอบนี้สามสี่ห้าหกสี่หกสี่ห้าหกห้าสามหกสามสิบเอ็ดไฮโลไป double ค่ะหนึ่งทีสองทีไปจ้า อุ้ยตัวคูณสิบสี่ห้าหกมาไหมห้าหกไหมเอาสี่ห้าหกจริงด้วย
สี่ ห้า
อุ้ยแกเกินไปนะเกินไปนะโอ้โหเจ็ดพันแปด
หก
โอ้โหโคตรฉ่ำมาบอกเลย อยากซ้ำว่ะสามสี่ห้าหกไปละกันรอบนี้ไม่วางสิบเอ็ดไฮโลนะคะ ไปค่ะสามสี่ห้าหกเหมือนเดิม double ไป อะ double ไปกำไรอยู่แล้ว อุ้ยตัวคูณไปไหนเบิร์ดสี่มาแล้วห้าหกตามมาอีกลูกเอาสี่ห้าหนึ่งหนึ่งสี่ห้าอุ้ยเหมือนจะโดนนะรอบนี้เหมือนจะโดนนะ
หนึ่ง สี่ห้า
โอ้โหติดลบสองร้อยสี่สิบไม่เป็นไรค่ะยังไงก็กำไรช่ำๆอยู่ มาค่ะรอบนี้ตัดไปต่ำหนึ่งสองสามสี่ค่ะทุกคนหนึ่งสามสี่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสองต่ำสี่ต่ำสิบเอ็ดไฮโล double ไปไปอีก อืมไปอีกเออ ห้าวห้าวค่ะห้าวห้าวเหลือเกินวันนี้โอ้โหดูตัวคูณดิ อุ้ยห้าอะไรก่อน ไอเชี่ยโดนว่ะเจ็บด้วย
สอง สอง
<laughs> เจ็บหนักด้วยดีได้วางสองต่ำโอ้โหติดลบหกร้อยสิบเจ็ด
ห้า
เหมือนจะโดนเอาคืนเลยว่ะจาก แปดพัน เหลือ เจ็ดพัน ไปค่ะซ้ำไปก่อน มันต้องมาสักรอบแหละหนึ่งสองสามสี่อ่ะ ต้องมาสักรอบมารอบนี้ขอรอบนี้ละกัน อุ้ยสิบเอ็ดไฮโลคูณสิบด้วย อุ้ยหนึ่งสองสามตามมาลูกว้ายหนึ่งสองหก
หนึ่ง
โอ้โห
สอง
ได้สองต่ำโอ้โหตัวคูณสิบซะด้วย
หก
พันสองมาตีขึ้นมาแปดพันเหมือนเดิมแล้วทุกคน อืมเริ่มยากแล้ว อ่ะไปที่เดิม ไปที่เดิมค่ะ ขอบวกหลักหมื่นได้ไหมวันนี้ อุ้ยตัวคูณแม่งสุดจัดเลยอะหนึ่งสองสามตามมาลูกสามโอ้โห
หนึ่ง
หนึ่งสองหกอีกแล้วโอ้โหแต่รอบเมื่อกี้มันได้ตัวคูณสิบไงโอ้โหรอบนี้บวกน้อยบวกขึ้นมาหกร้อยเจ็ดสิบห้า
สองหก
มาค่ะทุกคนรอบสุดท้ายหนึ่งสองสามไปค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะทุกคนอืมอืม double สาดสาดไป อือสาดไปอีก โอ้โหถ้ารอบนี้บวกถ้ารอบนี้ได้หนึ่งสองสามมานะทุกคน โคตรสุดอะบอกเลยเพราะว่าเราสาดไปเยอะมากโอ้โหตัวคูณสิบไม่มีอีกต่างหากอีเหี้ยหกอะไรก่อนอือสองห้าหกอ่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็ขอจบกำไรไว้ที่
สอง ห้าหก
หกพัน กว่าๆอ่ะ เจ็ดพัน ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ